ประชาชนนะคะยังคงทยอยเข้ารับบริการการตรวจคัดกรองโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตอย่างต่อเนื่อง โดยที่นี่เป็นการให้บริการแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้ารับบริการ เป้าหมายสำคัญคือการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบ One Stop Service ที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตมีประชาชนเดินทางเข้ารับการตรวจคัดกรองเชิงรุกค้นหาการติดเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการให้บริการแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะดำเนินการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยผ่านการจองคิวล่วงหน้าด้วยแอปพลิเคชัน QQ สำหรับผู้สูงอายุสามารถ walk in เข้ารับบริการได้เลยในช่วงบ่ายค่ะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ในภาพรวมนับตั้งแต่ 2 สิงหาคมจนถึงปัจจุบันพบว่าประชาชนลงทะเบียนเข้ารับการตรวจด้วยชุด Antigen Test Kit สะสมแล้วจำนวนกว่า 32,868 ราย ซึ่งประชาชนที่ตรวจพบว่าติดเชื้อจะมีการทำการตรวจซ้ำด้วยวิธี RT-PCR เพื่อยืนยันผลรวมถึงต้องเอ็กซเรย์ปอดและพบแพทย์พร้อมรับยาฟาวิพิราเวียและฟ้าทลายโจรถุงยางชีพที่บรรจุสิ่งของจำเป็นเพื่อใช้สำหรับการกักตัวที่บ้านแบบ Home Isolation ปัจจุบันตรวจพบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวนกว่า 5,660 ราย การเข้ารับการตรวจที่นี่ทางกองทัพบกได้ดูแลบริการประชาชนตามวิถีใหม่เพื่อให้ทุกคนห่างไกลจากโควิด -19
เริ่มแรกเลยคือประทับใจคือสถานที่กว้างขวางคนไม่แออัด คือเคยไปตรวจที่อื่นมาแล้วค่อนข้างจะแออัดมากเลยครับผมส่วน การบริการของเจ้าหน้าที่และหน่วยแพทย์นะครับถือว่าดีมากครับผมพอดีผมมีปัญหาที่ว่าต้องมาตรวจซ้ำเนื่องจากว่ามีเพื่อนที่ทำงานป่วยเพิ่มอะไรเงี้ย ก็เลยมาตรวจซ้ำซึ่งคุณหมอก็ให้คำอธิบายได้ดีครับ
ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ศูนย์คัดกรองมณฑลทหารบกที่ 35 โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักเป็นจุดบริการตรวจหาสารพันธุกรรมเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับประชาชนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงและประชาชนที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 ตลอด 24 ชั่วโมงโดยใช้วิธีการตรวจแบบ Antigen Test Kit หรือ ATK หากผลตรวจเป็นบวกค่ะก็จะดำเนินการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิด -19 แบบ RT-PCR ที่แผนกพยาธิวิทยาโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักในการยืนยันผลการติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกมณฑลทหารบกที่ 35 จังหวัดอุตรดิตถ์ทันที ในส่วนของผู้ที่มีอาการป่วยรุนแรงก็จะถูกส่งตัวไปรักษาที่อาคารผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ทั้งนี้ที่ผ่านมาได้ดำเนินการตรวจหาเชื้อในประชาชนกลุ่มเสี่ยงไปแล้ว 5,293 ราย พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 937 ราย และปัจจุบันยังคงให้บริการตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อไปเพื่อเร่งค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อนำเข้าสู่กระบวนการการรักษาอย่างทันท่วงทีควบคุมไม่ให้มีการแพร่ระบาดขยายไปในวงกว้างในชุมชน ไปดูการให้บริการประชาชนในการฉีดวัคซีนกันบ้างนะคะโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาค่ะให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยมีประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มเข็มที่ 1 และวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 โดยมีจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานกองทัพภาคที่ 2 ประกอบด้วยจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 21 กองพลทหารราบที่ 3 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครราชสีมาคอยให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการอาทิผู้สูงอายุผู้พิการที่ต้องใช้วีลแชร์หรือการจัดลำดับคิวเพื่อให้ผู้รับบริการในการฉีดวัคซีนรวดเร็วสะดวกมากยิ่งขึ้น ตลอดจนการให้ความรู้เรื่องการฉีดวัคซีนกับประชาชนและลงบันทึกข้อมูลผ่านระบบหมอพร้อม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเป็นจิตอาสาพระราชทานในการทำความดีด้วยหัวใจและให้ประชาชนได้มีสุขภาพที่ดีผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปด้วยกัน ปิดท้ายที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นกำลังพลจิตอาสากรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัยคอยอำนวยความสะดวกในการให้ประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์เกิน 12 สัปดาห์และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมและแอปพลิเคชันขอนแก่นฉีดแล้วเด้อกับโรงพยาบาลขอนแก่น มีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลขอนแก่นเป็นผู้ให้บริการฉีดวัคซีน ทั้งนี้กรมทหารราบที่ 8 ค่ะได้สนับสนุนกำลังพลจิตอาสาพระราชทานคอยอำนวยความสะดวกตลอดห่วงของการฉีดวัคซีนเพื่อช่วยลดความแออัดช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการในการเข้ารับการฉีดวัคซีนพร้อมออกรณรงค์ให้ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นออกไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้มากที่สุดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่